ข้าเอา80พวกเองแบ่งไป20กันแล้วกัน
เฮ้ยทำไมน้อยอย่างนี้โจก แม่งโคตรเสียเวลาเลยตายแม่งทั้งหมดนี่แหละ
เดี๋ยว50 50 50 50ก็ได้
50 50โอเค
สมาลาโต
โอ้โห สมหน้าไอ้หนอมันขำแม่งชิบหายเลย
ถามจริงอะจ่ารับงานนี้ทำไมไหนว่าจ่าจะเลิกไปเลี้ยงลูกแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็หาเงินสักก้อน เปิดร้านเล็กๆแสงดาวมันจะได้ไม่ดูถูกพ่อมันไง เอาไอ้ดันมึงเศร้าหาหาอะไรอีกล่ะฮะ
เฮ้ยเป็นเฮียอะไรมึงวะ
นี่ก็อีเพทายแฟนมันน่ะหนีไปแต่งกับชายอื่นมันเลยยังทำใจไม่ได้อ่ะ
นี่ รับรองนะว่าคราวนี้หมดคนนี้แล้วผมยังไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนไหน
โอ้โห จ้างกูก็ไม่เชื่อมึงไอ้ดัน